สวัสดีจ้า มื้อนี้ SawEsanBanthung ค่ะ ก็สิมาแกงอ่อมปลาดุกใส่วุ้นเส้นสู่กิน สิว่าเป็นแกงลาวปลาดุกใส่วุ้นเส้นก็ได้เนาะค่ะ หน้าตาก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำแล้วก็เครื่องปรุงแบบแซ่บๆนัวๆกันได้เด้อค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะจ้า พอน้ำเฮาเดือดแล้วเสร็จปุ๊บเฮาก็สิเอาเครื่องแกงใส่ลงไป เครื่องแกงก็สิมีตะไคร้ ใบมะกรูด หอมหัวแดง พริกแห้ง ตำใส่กัน แล้วก็เอาลงไป พอลงไปแล้วแล้วค่ะ ตอนนี้คือน้ำเฮาก็ร้อนได้ที่แล้ว เฮาก็สิเอาปลา นี่สิเป็นปลาดุกที่เฮาหั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วนี่ลงไป เฮาก็ปล่อยไว้ ปล่อยหม้อไว้ จนว่าปลาดุกเฮานี่สิสุก แล้วเฮาค่อยมาปรุงรสชาติกัน สำหรับเมนูง่ายๆมื้อนี้ค่ะ ก็คือสิเป็นแกงปลาดุก แกงอ่อมปลาดุกนี่ใส่วุ้นเส้นแบบลาวๆอีสานบ้านเฮา รับรองเลยค่ะ แซ่บนัวถึกใจแน่นอน ตอนนี้เฮาก็ถ่าให้ปลาเฮานี่สุกก่อนเนาะจ้า เฮาก็จั่งสิมาปรุงรสชาติกัน ตอนนี้ปลาดุกเฮาก็สุกได้ที่แล้วนะจ้า นี่สุกแล้ว สังเกตได้จากสีเนื้อของปลาก็เปลี่ยนไป ขั้นตอนต่อไปนี่เฮาก็จะใส่วุ้นเส้นเลย ใส่วุ้นเส้นลงไป อันนี้ก็ใส่หลาย ใส่น้อยใส่หลายส่ำใดก็ตามใจผู้มัก พอใส่วุ้นเส้นลงไป เฮาก็สิปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อย จักทัพพีนี่ล่ะ เบิ่งปริมาณให้มันพอดี ใส่ปลาร้าลงไป ผงนัวนิดจักหน่อย รสดีนำค่ะ เกลือ ปรุงเครื่องปรุงได้ที่แล้วเราก็ชิมเบิ่ง ขาดเหลืออันใดก็เติมลงไปตามใจตามปากผู้กิน นี่มันบ่พอปลาร้าน้อยๆ หนึ่ง เอาใส่ปลาร้าลงไป เติมความเข้มข้น เกลือนิดนึงค่ะ ชิมเบิ่งอีกเทื่อนึง รสชาติโอเค ตบท้ายด้วยต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไปก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพได้ที่พร้อมเสิร์ฟ นี่แหละค่ะ แกงอ่อมปลาดุกใส่วุ้นเส้น สูตร SawEsanBanthung ก็เฮ็ดกินง่ายๆ เนาะจ้ะ บ่ได้ยาก ส่ำนี้เฮาก็พร้อมตักเสิร์ฟกันได้เลย แกงอ่อมปลาดุกใส่วุ้นเส้น สูตร SawEsanBanthung ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ จะเอิ้นว่าเป็นแกงอ่อม หรือสิเป็นแกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นแบบลาวๆ ใส่ปลาร้าจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ผู้สิ